สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่บ้านสวนค่ะ พบกับพี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ เช้านี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บ้านสวนเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้องๆนะคะ ลูกๆของคุณหมอนะคะ ก็จะพากันมาทำสระน้ำนะคะ แต่ว่าสระน้ำที่จะทำนี่ก็คือจะเป็นสระบัวนะคะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังใช้อุปกรณ์นะคะ ในการที่จะทำสระบัวค่ะ
นี่ครับอุปกรณ์
<laughs> นี่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
เสียม
เสียมนะคะ นี่วิธีทำก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ นี่ขุดลงไปแล้วก็
ง่ายครับไม่กินแรง
ไม่กินแรงด้วยนะคะ นี่ ทำง่ายๆสบายๆค่ะทำกันเองค่ะ แบบ ง่ายๆสบายๆเลยค่ะ อุปกรณ์ก็แบบว่าไม่ต้องใช้รถแมคโครยากเลยนะคะทำเป็น สระน้ำแล้วเราก็จะเอาบัวนะคะ มาปลูกนะคะ บัวที่จะนำมาปลูกก็จะอยู่ที่นู่นนะคะ ก็อยู่ที่ ทุ่งนาของพี่แรมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้แรงเยอะไหมคะ อันนี้ใช้แรงเยอะไหมคะ
แรงไม่ต้องบอกเยอะฮะ
อ๋อวิธีทำก็ทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องๆก็จะไปซื้ออุปกรณ์มาจากร้านเพชรพายโชคนะคะ แล้วก็จะมา มาอะแดปตรงนี้เอานะคะ ตรงนี้ค่ะ
อ่าไว้ที่เหยียบ
เอาอันนี้ไว้เป็นที่เหยียบนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ
นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเหยียบลงไปปุ๊บอ่า ปุ๊บ
อ่า ค่ะทำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหยียบลงไปค่ะ แล้วก็กดลงไปนิดนึง ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า นี่ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเห็นเป็นเต็มเป็นท่อนะคะ ก็เพื่อที่ว่าจะให้น้ำเวลาที่ฝนตกนะคะ น้ำก็จะไหลลงมาท่อตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเอา เศษใบไม้ใบหญ้านะคะ ออกจากตรงนี้ ปกติตรงนี้จะมีเศษใบไม้ใบหญ้าเยอะนะคะ ทีนี้ ลูกๆของคุณหมอก็จะเอามาไว้อีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปทำปุ๋ยนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือตอนเที่ยงนะคะร่มรื่นสบายตาดีมากค่ะ ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ ไม่ร้อนค่ะ อากาศไม่ร้อนเลย ก็คือตรงนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ อากาศก็จะเย็นสบายค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีหลายต้นนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นยางนานะคะ อันนี้อายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ต้นยางนาเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีบ้านสวนหลังเล็กๆของคุณหมอนะคะ ก็จะมีลูกๆนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ ค่ะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้ เยอะแยะค่ะ ก็จะทำให้ที่นี่ สงบแล้วก็ บรรยากาศดีที่สำคัญอากาศไม่ร้อนค่ะ เราก็มักจะมา เล่นกันที่นี่บ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งไว้สำหรับนั่งเล่นสบายๆค่ะ โอ้โหวันนี้แบบว่า น้องนี่ขยันมากเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อยไหมคะ สู้ๆค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามา cardio นะฮะลดน้ำหนัก
<laughs> วันนี้ก็จะเป็นการลดน้ำหนักในตัวค่ะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ถามว่าที่ตรงนี้ของคุณหมอนี่คุณหมอทำเองไหม ก็คือ เมื่อก่อนนี้ก็คือคุณหมอจะทำเองค่ะ ตอนนี้ก็ลูกๆก็จะมาอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ หลังจากเรียนจบแล้ว ลูกๆก็จะมาช่วยทำนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คุณหมอปลูกเองนะคะ ที่เป็นต้นไม้หลายๆต้นนี้ค่ะ แต่งเองทั้งสวนเลยค่ะ แล้วตรงนี้ลูกๆก็มาช่วยกันทำนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจสบายๆค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะ ประมาณ ประมาณกี่เมตรคะห้าคูณห้าได้ไหมคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมรอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นสระบัวได้ไหมนะคะ นี่ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็
มันกี่เมตรนี่น่าจะสิบเมตรหรือเปล่า
ฮะถึงไหม
สิบเมตร
เจ็ดเมตรไหม
หนึ่งสอง สี่ห้า ประมาณเจ็ดแปดเมตร
ประมาณ ประมาณเจ็ดเจ็ดถึง
เจ็ดเมตรประมาณนี้
ประมาณเจ็ดเมตรกว่าๆเนาะ จ้ะ
ก็ไม่ได้วัดดู
<laughs> อันนี้คือเรากะกะเอานะคะเรากะกะเอา ค่ะ
คูณเจ็ด
ต้นไม้ก็จะมีหลาย หลายชนิดนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้น ต้นดอกแคนานะคะนี่หรือดอกแคป่าอันเดียวกันค่ะ ที่เราเคยมาเก็บทำคลิปให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นต้นดอกทองกวาวค่ะ ดอกทองกวาวหรือที่บ้านของพี่แรมเขาจะเรียกว่าต้นดอกจานค่ะ ในสวนนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็นคุณหนึ่งนะคะที่เป็นคนแบบว่า คอยจัดสวนประดับตกแต่งก็คือคนนี้ค่ะที่จริงเขาจะเป็นแบบว่าที่จริงน้องเขาแบบหน้าตาหล่อๆอาการนะคะแต่วันนี้ <laughs> มาในชุดทำงานค่ะ
ไม่มีหรอก
ก็ <laughs> ก็แบบว่าปกปิด
ไม่มีสาวที่ไหนมองหรอกสภาพเนี้ย
<laughs> แบบว่าปกปิดความหล่อไว้นะคะกลัวท่านผู้ชมเห็นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พอเราเดินไปนะคะพอกลับมาโอ้โหแบบได้เยอะแล้วนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะขุดง่ายนะคะก็จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ขุดง่ายแล้วก็ทำง่ายนะคะเมื่อเช้านี้มาถ่ายคลิปตรงนี้นะคะก็คือเก็บผักหนามนะคะตรงนั้นนะคะแล้วก็จะมีปลาเล็กๆนะคะอยู่ในอยู่ในบ่อปลาค่ะ
เดินไปสะดุดล้มมัวแต่มอง
หลายๆท่านนะคะที่ได้ชมคลิปของ LadyBanna แล้วบอกว่าชื่นชอบนะคะชื่นชอบสวนคุณหมอก็ขอบขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่แบบว่า เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามา ทักทายกันนะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ มีตรงนี้มาเพิ่มนะคะก็คือจะเป็น ที่นั่งนะคะสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่ะ ข้างในก็จะเห็นสาวสวยนะคะลูกๆของคุณหมอ <laughs> ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็น้ำใสดีมากเลยนะคะ มีน้ำใสดีมากเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนนะคะฝนตกนะคะ จะทำให้น้ำที่นี่ใสมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจอีกมุมนึงตรงนี้เย็นสบายค่ะเพื่อนๆเย็นสบายดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีต้นไม้นะคะที่ข้างล่างก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะมี ต้น ผักน้ำนะคะนี่จะทำให้ที่นี่เย็นสบายดีมากๆเมื่อเช้านี้จะมีลูกลูกปลานะคะ จะมีลูกปลาช่อนนะคะโอ้ยเรามองไปเราเห็นปลาหมอด้วยนะ นี่ทุกคนเห็นเหมือนเราไหมนี่จะมีปลาหมอด้วยนะ นี่ปลาหมอมาว่ายน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะทำให้สวนที่นี่แบบเย็นสบายเพราะว่ามีน้ำนะคะจะทำให้เย็นสบายมากๆเลย วันนี้พี่แรมก็ขอ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบสบายๆกันนะคะถ้าท่านใดชื่นชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ มุมที่แบบว่าพี่แรมชอบมากเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นชิงช้านะคะแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะตอนกลางคืนก็จะสว่างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่นะคะกะว่าวันนี้จะเสร็จไหมคะ
เพราะว่ายังไม่เสร็จหรอกครับ เพราะว่าต้องตกแต่งทำไปเรื่อยๆฮะ ค่อยๆทำไป ร้อนแล้วก็พัก ไม่ต้องรีบร้อนฮะ
ค่ะ สบายสบายค่ะ
ใช่ครับขอให้ใจเย็นๆพอ
สบายสบาย <laughs> ทำทำแล้วแบบเรามีความสุขด้วยใช่ไหมคะ
สุขกับทุกข์มันอยู่เคียงข้างกัน เพราะฉะนั้นหันไปดูว่าจงอยู่กับปัจจุบันสิ
อืม จงอยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วทำให้ชีวิตเราจะมีความสุขค่ะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่แอมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันไม่ว่าจะเป็นท่านที่มาใหม่หรือท่านที่ติดตามกันอยู่นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ